สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับแพนนะครับ กับช่อง Pop Off Patriot ครับผม วันนี้เป็นวันดีนะฮะ เราจะได้ดู comeback ของน้องๆ LIGHTSUM กันแล้วครับผม น้องๆไรส้มนะฮะ ตั้งแต่วานิลาตอนเดบิวต์ที่ออกมาคราวที่แล้วเราก็ชอบมากๆ แล้ววานิลาเนี่ย เป็นเพลงที่เราวนฟังอยู่นานพอสมควรแบบว่าสักพักใหญ่ๆเลยนะฮะ คือเป็นเดบิวต์ที่สนุกน่ารักแล้วก็ชอบอะชอบ แต่ก็แอบเสียดายที่ตอนเดบิวต์ก็อาจจะยังไม่ได้แบบว่าเรียกกระแสออกมาได้แบบว่าเยอะๆขนาดนั้นนะฮะ แต่ว่าเราถือว่าเป็นผลงานเดบิวต์ที่ทำได้ดีมากๆ แล้วก็เพลงติดหูเพลงดีมากๆเลยนะฮะ ในความชอบส่วนตัวคือชอบมากๆสำหรับวานิลานะฮะ แต่สำหรับรอบนี้สำหรับการ comeback ครั้งนี้ครั้งแรกของน้องๆ LIGHTSUM นะ Vivace เราได้ดูMV teaser เรียบร้อยแล้ว แล้วเรา vibe แรกที่เรารู้สึกจากการฟัง sound ของใน teaser เนี่ยนะ มันให้ vibe ของความเป็นไอจูวอนมากๆเลยอะบอกไม่ถูกเหมือนกันแต่เรารู้สึกถึงความไอจูวอนอะมันเป็นในสไตล์นั้นนะ ไม่ได้จะบอกว่า LIGHTSUM หรือว่า Cube เนี่ยลอกคอนเซปต์ของไอจูวอนมาอะไรอย่างนั้นนะ แต่ว่าด้วย sound ของเพลง Vivace ที่เราได้ยินใน teaser มันให้ความรู้สึกแบบ whimsical มันจะมีความแบบว่าสว่าง เทพนิยาย whimsical แล้วก็มี beat ที่สนุกอะไรอย่างเงี้ยมันมีความแบบ beat แบบ festival ผสมกับความแบบเทพนิยายอะไรเงี้ยเออมันจะให้อารมณ์นั้นนะใน image ที่เราคิดได้ในหัวนะฮะ มันก็จะไปในสไตล์นั้นเราก็เลยบอกว่ามันทำให้เรานึกถึง sound เพลงของไอจูวอนนะฮะ ซึ่งเราชอบอยู่แล้วทุกคนรู้นะ ว่าเราคิดยังไงกับเพลงสไตล์นี้ ก็ทำให้เรายิ่งแบบว่าเนี่ย anticipate มากกับการดู comeback ครั้งนี้นะครับ แล้วก็ในที่สุดตอนนี้นะฮะ ก็ได้เวลาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยกับ Vivace ครับผม โอเค พร้อมกันไหมครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลย Vivace LIGHTSUM ครับ 3 2 1 เนี่ยทำนองตรงเนี้ย โอ้โห เนี่ยซังงาพอผมสีนี้คือแบบโดดเด่นมากทำเลยนะ รู้สึกว่าเสียงมันเบาเป็นนิดนะต่อ ดังไป เริ่มใหม่แล้วกันเนาะ <laughs> มา 3 2 1อุ้ยสวยจัง 5เหรอ เลข 5 หรืออ๋อ V Vivace โอ้นายอง
어디선가 들려오는 음악
ยองเปิด โอ้โห สวยมาก
기다렸던 순간 저 페이지를 펼쳐
โอ้ยูจองน่ารักมาก
누구도
โอ้ยูจองคือสวยขึ้นเยอะมากจากตอน Produce
창문을 열어
สวยมาก ผมทรงเหมือนโรกใน X-Men นะฮะโชวอนเมนเรา ปังมากขอย้อน โคตรสวยอะลุคนี้โชวอนแบบเข้ามาก โอ้ยโชวอนไม่สวยขนาดเนี้ย เฮ้ยน่ารักมากเลยอะ ชอบความบิวของแบบ beat อะ
모른 척 해보려 해도 너의 심장 소리가 들려
Vivace โฮ้ยโชวอนกับยูจองเด่นมาก โอ้ยชุมชา โอ้ยน่าสวยมาก เอ้ยเขาชอบคำว่าชุมชา โหสังหาโคตรสวย โอ้โหเท่มาก เท่ทุกช็อต โคตรเท่อะ อ๋อจีอันมาแล้ว รอบนี้ขอจีอันเยอะๆหน่อยได้ปะเขาจะรู้สึกจีอันน้อยน้อย ชอบเสียงโชวอนมาก โอ้ยน่ารักฮยอน เฮ้ยชอบเพลงมากมันชอบเนี่ยมีติ้งติ้งอยู่ข้างหลังอ่ะ โอ้เสียงสูงดี โอ้ จังหวะดีมาก โอ้น่ารัก ทำไมฮีนะสวยจังเลยอ่ะ main vocal ดีมากเลยอะวงเนี้ย จูฮยอนก็เยอะนะ จูฮยอนก็ซีนเยอะอยู่นะ เดี๋ยวยิ้มตามอ่ะ โหเด่นมากเลยอะผมสีน้ำเงิน สีมันสดดีเนาะมันเป็นในโทนอุ้ยอุ้ย เฮ้ยถ้าจบดีมาก เอาทำไมไม่พอสอะขอดูอีกรอบ ถ้าจบดีมาก ถ้าจบโคตรดีแล้วดูซังงา ซังงาคือเท่มาก my god คือแต่ละคนคือมี character ที่ชัดมากแล้วดูซังงาโคตร fierce โชวอนกับซังงาโคตรดี วานิลาคือชอบแล้วแต่ Vivace นี่คือแบบถูกจริตเรามากทุกคน <gasps> Vivace เป็นเพลง comeback ที่ดีมากอะ คือด้วยสไตล์อย่างที่เราบอกเราชอบสไตล์เพลงแบบนี้มันมีความ whimsical มีความ magical มันด้วยตัวทำนองเพลงด้วยตัวเครื่องดนตรีที่อยู่ทางข้างหลังที่มันจะมีแบบตริงตริงอะไรอย่างเงี้ยแบบมันเหมือน festival จริงๆอะมันให้อารมณ์แบบสนุกมากๆแล้วมันก็ magical ไปในเวลาเดียวกันในความสนุกในความ beat หนักๆตรงนั้นแล้วมันก็แบบโอ้ festive อะคือไม่แน่ใจว่าทุกคน get ไปน่าจะ get กันแหละว่าแบบ feel เพลงมันเป็นแบบ อย่างเงี้ย image ในหัวเราตอนนี้คือเป็นแบบ confetti ปลิวกระจายเยอะๆนะฮะ เพลงมันเป็นในแนวทางนั้นจริงๆ มันทำให้ยิ้มตามได้ตลอดเพลงแล้วทุกคนคือมี character ที่เด่นชัดมากนะในเพลงเนี้ย ความ fierce ของซังอากับโชวอนคือโดดเด่นมากทั้งคู่คือแบบโคตรเท่สวย fierce อะทุกคน แล้วเรารู้สึกว่าเพลงเนี้ย MV สีสวยมาก คือสีมันสดแต่มันไปในทางโทนสีน้ำเงินอะมันสวยอะสีแบบม่วงม่วงน้ำเงินน้ำเงินแล้วทุกคนน้องๆคือสวยมากๆจ้า อยากจะให้ฮินะกับจีอันมีซีนเยอะกว่านี้นิดนึงนะ อันนี้ยังรู้สึกว่าแบบซีนแอบจางๆไปหน่อยซังอาด้วยแต่ซังอาด้วยแบบ ด้วยความที่ผมน้ำเงินมั้ง เราก็เลยรู้สึกว่าอาจจะออกมาค่อนข้างเด่นทุกรอบที่ออกมา แต่ว่าท่อนน้อยปะ ไม่แน่ใจรู้สึก 3 คนนี้ซังงาจีอัน แล้วก็ฮีนะรู้สึกว่าท่อนแอบน้อยไปหน่อยนะฮะ แต่ว่าโดดเด่นมากนายองโชวอน main vocal ของเรานี่คือโคตรโดดเด่น เพลงแบบว่าส่งมากๆ ก็แบบไม่รู้ทุกคนคิดยังไงบ้างเราอยากแบบอยากให้น้องๆฟังกว่านี้จริงๆอ่ะ เพลงดี ถึงแม้ E-Cube จะผีขนาดไหนก็ตาม แต่ว่าแต่ละวงที่ออกมาคือโคตรดี อยากจะเอาใจช่วยทุกวงใน Cube แต่ว่าก็ Love Hate Relationship กับไอ Cube นี่มานานมากนะฮะ เออ sound บางช่วงบางตอนในเพลงเนี้ยทำให้เรานึกถึง CLC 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 อยู่ในช่วงเวลาหนึ่งของ CLC เหมือนกันนะ ในยุคหนึ่งอะ่ะ ก็คิดยังไงบ้างทุกคนสำหรับเพลงนี้นะฮะ Vivace อย่าลืมมาคุยกันได้ในคอมเมนต์ข้างล่างนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ดูกันมาจนถึงจบคลิปครับ ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีเพลงใหม่ๆ หรืออะไรใหม่ๆ ก็กลับมาเจอกันอย่างแน่นอน วันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย